ขอให้เข้าใจจริงๆว่าจริงๆธรรมะมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันต้องมานั่งจำเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เรามีสิ่งสองสิ่งเนี่ยที่เราอยากให้เข้าใจไม่ใช่อยากให้จำนะบอกว่าธรรมะคือธรรมชาติเนาะ
ครับ
ธรรมะคือความเป็นจริง การศึกษาธรรมชาติคือการศึกษาความเป็นจริง ความเป็นจริงในโลกเป็นนี้เป็นยังไง ความเป็นจริงใน
อืม
อืม
โลกคือทุกคนต้องตายอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่คือความจริงถูกไหมเป็น
อืม
ครับ
สิ่งที่มันไปไม่สามารถทำให้มันไม่จริงได้
เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ทุกคนเกิดมามีความทุกข์ก็เป็นเรื่องจริง ทุกคนเกิดมาในโลกเนี่ยมีความสุขบ้างก็เป็นเรื่องจริง
ก็ใช่
ใช่ไหม
อืม
ครับ
การพลัดพรากสูญเสียก็เป็นเรื่องจริง กินแล้วอ้วนก็เป็นเรื่องจริง
อืม
อืม
ทุกอย่างมันคือเรื่องจริง แต่สิ่งที่พุทธศาสนาสอนเรามากกว่าแค่สอนเรื่องความเป็นจริง
ครับ
คือจริงแล้วปฏิบัติกับสิ่งนั้นอย่างไร
อื
อืม
นี่คือเรื่องที่สำคัญมากๆที่ถ้ามันไม่มีอย่ามาเรียกว่าศึกษาพุทธศาสนา
ม
อืม
อืม
คือเราต้องรู้ว่าโอเคเราบอกว่าทุกคนเกิดมาแล้วตาย
อืม
แล้วไง ถ้าคนไม่รู้จักปฏิบัติกับมันยังไงก็บอกในเมื่อเราเกิดมาต้องตายเอาตายดีกว่าจบ
อืม
ถูกป่ะ
อืม
มันจะมีข้อความที่คนชอบคุยกันตะกี้เพิ่งคุยเนาะข้างบนบอกว่าเวรย่อมระงับโดยการไม่จองเวรได้ยินไหมยกตัวอย่างให้ฟัง
อืม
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 เขามาฆ่าเราโอเคตามสบาย
<laughs>
นะโอเค
อืม
เอาจบอ่ะ
อืม
บ้านตรงข้ามทำเสียงดังโวยวายใส่ไม่เป็นไรเวรย่อมระงับโดยการไม่จองเวร
อืม ยอม ยอมไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรเนาะยอม
ก็
อืม
ได้ เรา
ไม่ใช่
อืม
มีเมตตาจิตใจเราสูง
งั้นโอเคเราอาจจะไม่มีความโกรธเกลียดเครียดแค้นกับเขา
อืม ครับ
ครับ
แต่อย่างโง่ อยู่เฉยๆเลยไม่ทำอะไร
ใช่
มันต้องทำแต่ทำในการกระทำเราต้องประกอบด้วยธรรม
อา อืม
อืม
ทำแบบทำตัวแรกคือทอทหารทำที่สองคือตัวทอธง
อืม อืม
ก็คือรู้ว่าการสิ่งที่เรากระทำไว้มันประกอบด้วยทานปิยวาจาอัตถยาสมันตตาหรือเปล่า
อืม
เราประกอบด้วยใจที่เราเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากับเขาหรือเปล่า
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าเขามาฆ่าเราต้องฆ่ากลับด่ามาต้องด่ากลับ
อืม
ไม่ใช่แต่เขาด่ามาเราพิจารณาดิปัญญาเราคืออะไรควรคุยกับเขาไม่ควรคุยกับเขาคุยได้ประโยชน์ไหมได้ไม่ได้ประโยชน์ไหม
อ
คุยด้วยความเมตตาเป็นืไหมล่ะ
ม
มันก็คือสามัคคีธรรม
อืม
เขาทำเสียงดังใส่เราเราควรจะไปคุยก็ควรสิทำไมจะไม่ควรแล้วคุยเดินเข้าไปเดินไปเฮ้ยดังเบาๆหน่อย
อา
อืม
เสียงดังอ้าวคนเขาไม่พอใจถูกป่ะ
อา
ครับ
ถ้าใจเรามีทั้งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเรารู้สึกว่าเราต้องมีปิยวาจาขอโทษนะครับพอดีเนี่ยพอดีลูกจะนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ คุณยายอาจจะป่วยไม่สบายอย่างงี้
ถ้าเป็นไม่ได้ขออนุญาตแบบว่านี่หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ขอความร่วมมือ
อืมอืมอืม
มันก็คุยกันดีๆได้
ครับผม
ครับ
ส่วนเขาจะดีกลับไม่กลับก็ว่ากันไปก็ใช้ปัญญาเป็นระดับระดับไป
อ่
ครับ
ใช่ไหม
า
เอ้ยมันไม่ไหวจริงๆว่ะคุยกันไม่รู้เรื่องมันเป็นคนพาลละเห็นว่าเป็นคนพาลเราก็มีข้อธรรมต่อใช่ไหม
อืม
ครับ
เราบอกว่าอย่าคบคนพาลคบบัณฑิตใช่ป่ะในกรณีนี้คนเขาเป็นคนพาลแล้วเพราะเขาพูดไม่ได้แล้วเราก็ไปไม่ต้องคบบัณฑิตอันนี้คบกับตำรวจ
อืม คุยไม่รู้เรื่องแล้วอืม ไปคบตำรวจดีกว่า
หาที่พึ่ง
ใช่
หาที่พึ่งก็ได้นะเออ
เอาคบตำรวจได้อะไรเงี้ยเป็นต้นเราก็ต้องมีปัญญาในแต่ละระดับในแต่ละเรื่องราวไปไม่ใช่ทำมันทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะๆเหมือนที่ชาวบ้านมันก็ไม่ใช่
<laughs> อา ครับผม ควรทำตัวเองให้เป็นบัณฑิตด้วย
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเรารู้ความจริงในธรรมชาติคือแล้วเราต้องรู้วิธีปฏิบัติกับความจริงเหล่านั้นด้วย
ครับผม
ใช้ปัญญานะ
ก็กลับไปที่สิกขาสามอยู่ดี
อืม
ศึกษาชีวิตเราเนี่ยพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อเป็นศาสนาที่สอนให้เราศึกษาและเรียนรู้
อา
ต้องศึกษาและเรียนรู้ด้วยนะ
ครับ
ก็คือศึกษาเรื่องพฤติกรรมของตัวเราเองคือศีล
ครับ
ศึกษาเรื่องสิ่งจิตใจของเราการกระทบกันไงทำให้มันไม่กระเทือนจะดูแลจิตใจของเราไงคือสมาธิหรือจิตตสิกขา
จิตใจเรา
อืม
และสุดท้ายคือเรียนรู้ความตามความเป็นจริงเข้าใจเหตุและปัจจัยที่มาที่ไป ธรรมะหรือธรรมชาติคืออะไรเราจะปฏิบัติกับความจริงอย่างไรเขาเรียกว่าปัญญาให้มีครบทั้งศีลสมาธิปัญญา
ปัญญา
อืม
อืม
สมบูรณ์มาก